สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวเพจของทาง Bravo Trade Academy ทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้นะคะมาพบกับมุมมองทองคำค่ะ กับโค้ชฟ้า Bravo นะคะ ประจำวันอังคารที่ เจ็ด มกราคมนะคะ แล้วก็เป็นปีใหม่แล้วด้วยนะคะ ขออนุญาตใช้พื้นที่ตรงนี้นะคะ สวัสดีปีใหม่พี่ๆทุกคนเลยนะคะ ก็ขออวยพรนะคะ ให้พี่ๆทุกคนเนี่ยประสบความสำเร็จทุกเรื่องนะคะ ที่ตั้งใจไว้ เทรดแบบเฮงๆ ปังๆรวยๆนะคะ พอร์ตโตร้อยเท่าพันเท่าไปเลยนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในทุกๆวันค่ะ โอเค วันนี้นะคะเรากลับมาแล้วนะคะสำหรับมุมมองทองคำเราก็จะพาทุกคนเนี่ยไปวางแผนนะคะว่าปีนี้นะคะมุมมองช่วงนี้วันนี้เนี่ยมีมุมมองอะไรยังไงบ้าง เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนไล่จากมันมาก่อนเลยนะคะว่ามีมุมมองยังไงบ้างอ่านะคะเพราะหลายๆคนเนี่ยเปิดมาอาจจะยังไม่ได้อัปเดตกราฟเนาะขออนุญาตใช้พื้นที่ตรงนี้ในการอัปเดตกราฟของช่วงเดือนนี้กันเลยนะคะพาทุกคนมาเริ่มต้นจาก Time Frame Month นะคะ ซึ่งใน Time Frame Month เนี่ยเราจะเห็นว่าเดือนธันวาคมเดือนที่แล้วนะคะ มีการปิดแท่งเทียนแบบรูดไส้บนรูดไส้ล่างนะคะ แล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยก็มีการปิดแท่งเทียนเป็นแท่งสีแดงตรงกลางเนาะ จริงๆภาพแบบนี้นะคะ ไม่ได้เชิงว่าจะเป็นโดจิขนาดนั้นเนาะ เพราะสุดท้ายก็ไม่ได้เป็นแบบกากบาทขนาดนั้นนะคะ แต่ก็เป็นแท่งเทียนที่มีความก้ำกึ่งว่าอยากที่จะเดินทางไปในทิศทางไหนดีนะคะ หรือถ้าเห็นหน้าตาแบบเนี้ยก็พูดง่ายๆแหละว่ามีความลังเลอยู่นั่นเองนะคะสำหรับ Time Frame เดือนเนาะ Time Frame Month ไปค่ะ ไปต่อใน Time Frame Week นะคะ ซึ่งใน Time Frame Week เนี่ยอย่างที่บอกว่าไล่จากมันมาแล้ว เกิดความลังเลแล้วค่ะสำหรับเดือนธันวาคมเนี่ยพอเราย่อยลงมาเนี่ยเป็นรายสัปดาห์เราจะเห็นว่าปัจจุบันนะคะ จริงๆถ้ามามองฝั่งซ้ายมือเนี่ยเขาก็เป็นเทรนด์ขาขึ้นนั่นแหละนะคะ แต่ปัจจุบันกว่านั้นอีกค่ะเขาเนี่ยมีความ sideway ออกข้างทุกคนเห็นไหมบีบตัวเล็กๆลงเรื่อยๆนะคะ หรืออาจจะแถวๆนี้ไปเลยแล้วค่อยเลือกทิศทางขึ้น หรือเปลี่ยนเป็นทิศทางลงเนี่ยก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะ จะเห็นว่ากราฟเนี่ยไม่ได้ทำ high ที่มันสูงขึ้น แม้กระทั่งทำ high ต่ำลงด้วยซ้ำไปนะคะ แล้วก็ส่วน low ของเขาเนี่ยพยายามจะยก low แบบเนี้ยขึ้นไปให้ได้เลยนะคะ มุมมองเหมือนเป็นแบบปลาตะเพียนอย่างใดอย่างหนึ่งนั่นเองเนาะ บีบตัวกันเป็นสามเหลี่ยมบางอย่างนะคะ เรียกกันแบบเนี้ย sideway ค่ะ sideway ง่ายๆเลยนะคะ คือไม่สามารถที่จะทำ new high อะไรได้เนาะ อาจจะเป็น sideway ที่พักตัวก่อนนะคะ ซึ่งถ้าเกิดเรามองเป็นภาพใหญ่จริงๆเนี่ย เราจะเห็นว่าในช่วงอดีตของเขาชุดตรงเนี้ยนะคะ ขอดูนิดนึงเป็นเดือนอะไรอ่ะแถวแถวเมษาของปีที่แล้วนะคะ เนี่ยเห็นไหม sideway อยู่นานเหมือนกันนะคะ เนี่ยประมาณเกือบสี่เดือนนะในช่วง sideway กรอบนี้นะคะ อันเนี้ยอาจจะเป็นอีกหนึ่งกรอบที่มีการ sideway ออกข้าง สักพักหนึ่งแล้วค่อยปรับทิศทางนะคะ หรืออาจจะทำให้ทองคำเนี่ยพุ่งก็ได้นะคะ ซึ่งช่วงนี้ยังพักตัวอยู่นะจ๊ะอ่ะไปต่อค่ะ ใน Time Frame Day กันบ้าง ยิ่งย่อยก็จะเห็นว่าไล่มาเนี่ย sideway sideway ตลอดเลย พอยิ่งลงมาเห็นรายละเอียดของ Time Frame Day มากขึ้นเนี่ย ก็จะเห็นว่า อ๋อ ก็ sideway เหมือนกัน <laughs> ไม่ได้ต่างอะไรกับ Time Frame ใหญ่นะคะ ซึ่ง sideway ของเขาเนี่ยมองได้ตั้งแต่กรอบบนชุดตรงนี้นะคะ แถวราคา สองเจ็ดสองศูนย์ แถวนี้นี่นะคะ แล้วก็กรอบตรงนี้ของเขาเนี่ยกว้างมากเลยนะคะ สามารถมองได้มาถึงแถว สองหกหกศูนย์ กันเลยทีเดียวโอเคนะคะ ก็จะเห็นว่าในช่วง สองเจ็ดสองศูนย์ ถึง สองหกหกศูนย์ เนี่ย กราฟก็มีการวิ่งออกข้างนะคะ ไม่ได้แบบเลือกทิศทางขนาดนั้นเนาะ ก็จะสังเกตได้ว่าเขาเนี่ย พยายามจะวิ่งออกข้าง แต่ถ้าเราย่อย time frame ไปในลึกๆมากขึ้น เราจะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยก็มีความพยายามที่อยากยก low เหมือนกันนะคะ แต่ก็ไม่ได้บ่งบอกว่ายก low แล้วจะพุ่งขึ้นไปทันทีเลยนะคะ อาจจะมีการวิ่งออกข้างเช่นเดิมเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาหา demand หา supply หาแนวรับแนวต้านที่น่าสนใจกันต่อดีกว่านะคะ ซึ่งจุดที่น่าสนใจนะคะ จริงๆกรอบบนเลยเนี่ยก็จะมี supply กรอบ day ที่อยู่ตรงนี้นะคะ ตีไว้ก่อนเลย supply day นะคะ แล้วจริงๆตรงนี้เนี่ยมันก็จะคงมี supply เหมือนกันแหละ เพียงแต่ว่าตรงเนี้ยมันโดนทำลายไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เห็นไหม โดนทะลุไส้ตรงนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้เราก็สามารถที่จะลบออกไปได้เลยนะคะ เราจะเห็นว่าช่วงตรงนี้เนี่ย แม้กระทั่ง time frame day เองเนี่ย เป็น sideway ภาพใหญ่แหละ แต่ก็พยายามที่จะมีการยก low ขึ้นไป ต้องมาดูกันค่ะว่าแท่งเขียวแท่งนี้เนี่ยจะสามารถยก low นะคะ แล้วทำ high ที่มันสูงขึ้นแบบนี้ได้หรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นจริงๆก็แอบมองว่าถ้ามีจุดให้ buy เนี่ยก็สามารถ buy ขึ้นไปหา supply ก้อนนี้ได้เช่นเดียวกันเนาะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวตีเส้นไว้ก่อนค่ะ ชึบ น่าสนใจ โอเค ไปกันต่อค่ะ ใน time frame สี่ ชั่วโมงนะคะ ใน time frame สี่ ชั่วโมงชัดมากขึ้นนะ ชัดมากขึ้นในการที่กราฟเนี่ยพยายามที่จะยก low ยก high ขึ้นไปให้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นน่าสนใจเลยค่ะสำหรับใครที่มองหาหน้าเทรดในการ buy นะคะ นิดหน่อยค่ะ ตรงนี้แอบมีแนวต้านนิดหนึ่ง ขอตีแนวต้านแถวๆราคา สอง หก สี่ ห้า นะคะ ชุดนี้จริงๆตรงเนี้ยมันก็ปรับตัวขึ้นไปแหละ แต่สุดท้ายมันก็ทุบลงมานะคะ ก็จะขอตี สองหกสี่ห้า ไว้นิดนึง เพราะว่าเห็นว่าอดีตของเขาเนี่ยพยายามที่จะมาติดติดอยู่นะคะ รวมถึงแท่งเทียนแท่ง สี่ชั่วโมงก่อนก่อนหน้านู่นนะคะ แท่งนี้แท่งนี้นะคะ มีการขึ้นมา test ทดสอบนะคะ แล้วก็ทุบตัวลงไปเหมือนกัน เดี๋ยวขอตีกรอบนี้ไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าเป็นอีกหนึ่งกรอบที่มีความน่าสนใจที่ทำให้กราฟเนี่ยทุบลงมานะคะ ไม่ได้บ่งบอกว่าจะ sell แต่อย่างใดนะคะ แต่บ่งบอกว่าเอ้ยอาจจะมีแรงหรือพลังงานบางอย่างที่ทำให้เขาย่อแถวๆนี้ก็ได้ อืมสำหรับ สี่ ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ สี่ ชั่วโมงที่พุ่งขึ้นไปได้เนี่ย มันก็จะมี demand ก้อนพวกตรงนี้นะคะ ที่พุ่งขึ้นไปได้เช่นเดียวกัน อ่ะไปกันต่อนะคะหนึ่งชั่วโมงบ้างดีกว่านะคะในหนึ่งชั่วโมงเนี่ยเราจะเห็นว่าหนึ่งชั่วโมงเนี่ยมีการทุบแดงลงมาปั้งๆแล้วปิดเขียวเปิดเขียวขึ้นมาแล้วก็พยายามที่จะไถขึ้นไปเรื่อยๆนะคะเพราะฉะนั้นมุมมองตรงนี้เลยนะคะจริงๆในหนึ่งชั่วโมงชุดนี้ก็พยายามที่จะสร้าง demand ไว้เหมือนกันนะคะเป็น demand แบบนี้นะคะแล้วก็ติดต้านอยู่นิดหน่อยแหละแต่อยากจะบอกว่าชุดนี้เนี่ยถ้าเกิดพุ่งขึ้นไปนะคะแล้วสามารถจะทำราคานะคะยืนเหนือสองหกสี่ห้าได้อะแบบนี้เลยชึบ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 แบบนี้นะคะก็มีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นต่อนะคะไปถึง high เอาแค่ high ตรงนี้ก่อนได้เลยก็ได้หลายพันจุดแล้วเหมือนกันนะคะเรามองว่าชุดนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งชุดที่น่าสนใจถ้าสามารถที่จะขึ้นไปยืนแบบปิดแท่งสีเขียวได้ แบบนี้นั่นเองนะคะแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ แล้วแบบทุบกลับลงมาเลยนะคะชุดตรงนี้เนี่ย demand ก็จะเสียลงมาแหละบวกกับตรงเนี้ยก็จะกลายเป็นต้านที่มีความแข็งแรงเนาะแล้วก็ทุบกลับลงมานะคะอาจจะมีมุมมองบางอย่างนะคะอาจจะต้องลงมาเช็คดูก่อนว่า ชุดนี้เราสามารถที่จะเทรด sell หรือว่าเทรด buy ตรงไหนได้บ้างนะคะตรงนี้ถ้าเกิดให้มองเนี่ยก็จะมี demand ก้อนล่างอีกหนึ่งก้อนที่น่าสนใจถ้าหลุดจาก demand ก้อนนี้มานะคะลองให้หลุดทีละกรอบนะถ้าหลุดลงมาได้เนี่ย demand ก้อนนี้เป็นอีกหนึ่งก้อนที่น่าสนใจถ้ายังคงมีสัญญาณ hidden นะคะสัญญาณ hidden ที่บ่งบอกแบบเนี้ยอาจอยากไปต่อหรือมี confirm บางอย่างเนี่ยตรงเนี้ยสามารถพิจารณาได้เช่นเดียวกันกรอบตรงนี้อยู่ที่ราคาสองหกสามห้าถึงสองหกสามสองนะคะชุดตรงนี้ชิปน่าสนใจนะคะเดี๋ยวลดตัวอักษรให้หน่อย ถ้าลงมานะคะถ้าลงมาเนี่ยน่าสนใจนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยากให้ทุกคนเนี่ยรอ confirm เหมือนกันนะคะใครมีเครื่องมือไหนที่ตัวเองชำนาญนะคะไม่ว่าจะเป็น scalping แท่งเทียนพฤติกรรมทอง คิว เอ็ม buy ต่างๆนะคะใช้ได้หมดนะคะในกรอบที่มีพวกของ demand ต่างๆแต่ถ้าไม่มีเนี่ยก็อาจจะพักมือไว้ก่อนนะคะเพราะว่าชุดนี้เนี่ยอาจจะย่อลงมาถึงตรงนี้แล้วค่อยปรับตัวขึ้นต่อไปเป็นภาพเนี่ยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะหรือถ้าเกิดว่าอยากที่จะหลุดไปเลย demand นี้ไม่เอาละหลุดลงไปเลยนะคะบางทีเราอาจจะอยากเราอาจจะเห็น pattern เป็น pattern ของ คิว เอ็ม Sell แบบเนี้ยชัดๆเพื่อที่จะปรับตัวลงมาก็ได้เช่นเดียวกันนะคะตอนนี้ถ้าไล่จากภาพใหญ่ที่พาทุกคนไปดูความ sideway ของเขาเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ตลอดเลยค่ะทุกคนเพียงแต่ว่าใน time frame ย่อยเนี่ยพยายามที่จะยก low ยก high เนาะเพราะฉะนั้นเส้น trend line เนี่ยยังเป็นคงคงเป็นเส้นล่างนะคะก็ยังมีโอกาสที่จะปรับลงมาได้อีกนะคะเพราะฉะนั้นตรงไหนน่าสนใจเนี่ยก็รอ confirm ให้ดีๆนะคะหรือถ้าไม่มีก็อาจจะทับมือไว้ก่อนช่วงนี้เวลานี้อาจจะไม่ใช่ช่วงเวลาที่ตลาดเปิดนะคะซึ่งเดี๋ยวเขาจะวิ่งหวือหวาอีกรอบนึงเนี่ยก็ประมาณสามทุ่มอะไรประมาณนี้เนาะซึ่งเดี๋ยวพาไปดูนิดนึงค่ะได้ข่าวว่าวันนี้มีข่าวเหมือนกัน นะคะ มีข่าวอเมริกานะคะ ซึ่งข่าวกล่องแดงของเขาเนี่ยตอนสองทุ่มครึ่งก่อนเลยดีกว่าสองทุ่มครึ่งมีข่าวกล่องแดงนะคะ แล้วก็อีกทีหนึ่งสี่ทุ่มนะคะ ซึ่งสองทุ่มครึ่งเนี่ยก็จะเป็น trade balance ของเดือน จริงๆ ตรงนี้เป็นของเดือน November แหละนะคะ แต่อันนี้ถูกแหละ Jan นะคะ แล้วก็มีเรื่องของ ไอ เอส เอ็ม ด้วยเป็น non manufacturing นะคะ price index ก็น่าจะหวือหวาเหมือนกันตอนสี่ทุ่มนะคะ เพราะฉะนั้นยังไงทุกคนก็ก็แค่ดูข่าวแหละ ดูเอาไว้เพื่อให้เราระมัดระวังนะคะ แต่ไม่ต้องระแวง เอาเป็นว่าถ้ามีเทคนิคมาเนี่ยยังไงก็ต้องกดนะคะ แล้วก็มองไว้ให้หลาย ๆ มุมเลยนะคะ ตรงนี้ หนึ่ง อันนะคะ แล้วก็กรอบตรงนี้รอสร้าง หนึ่ง อัน หรือถ้าหลุดลงมาเนี่ยอาจจะเป็น pattern คิว เอ็ม Sell ให้ได้อีก หนึ่ง อันเช่นเดียวกันนะคะ วันนี้ก็มีประมาณนี้เลยที่อยากฝากทุกคนเอาไว้นะคะ ก็เหมือนเดิมเลยค่ะ ขอให้ทุกคนรักแล้วก็สนุกกับการเทรดนะคะ แล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ